มาแล้วครับผมกับรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับผมเรียกว่าสมรรถนะสุดคุ้มไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับผมความพิเศษยังมีอีกเยอะนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ วี Hybrid นะครับตัวนี้รถปี สองพันสิบห้า นะครับประวัติดีฮะมือเดียวป้ายแดงนะครับเป็นรถครอบครัวขนาด ห้า ที่นั่งนะรูปทรงดูกระทัดรัดนะครับมีแถบสีฟ้าที่บ่งบอกถึงความเป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับผมตัวรถคันนี้เรียกว่าสวยเดิมครับดูคลีนและสะอาดตามากๆมาดูภายในห้องโดยสารของคันนี้กันนะครับผมอย่างที่บอกไปนะรถคันนี้เป็นรถครอบครัวภายในเรียกว่าอัดแน่นไปด้วยออปชั่นและระบบไฟฟ้าแบบเพียบเลยครับผม มีกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถมองเห็นได้รอบคันครับ เบาะคู่หน้าคันนี้นะสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึงหกทิศทางด้วยกันด้านหลังนะครับเรียกว่ากว้างนั่งสบายมากๆนะครับผมไม่ติดขานะครับด้านบนก็สูงสูงเลยครับผมเบาะตัวนี้สามารถปรับพับเก็บได้นะครับเรียกว่าอเนกประสงค์สุดๆไปเลยประตูด้านท้ายของรถคันนี้นะครับเปิดปิดแบบระบบไฟฟ้านะเรียกว่าใช้งานง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับห้องโดยสารด้านหลังก็เรียกว่ากว้างๆเลยครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับน่าสนใจมากๆนะฮะเป็นเครื่องยนต์รักโลกแบบเบนซินบวกกับระบบไฟฟ้านะครับผมประหยัดมากๆเลยครับอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเรียกว่าประหยัดได้เท่ากับรถอีโคคาร์ทีเดียวครับผมคันนี้ใช้เครื่องยนต์ที่มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สามสิบ กิโลวัตต์นะให้กำลังเครื่องสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าด้วยกันนะครับพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบพาร์ทไทม์อีกด้วยนะครับผมนี้พิเศษสุดๆครับกับ ทรัสตี้ ออโต้เทรด โคราชนะครับผมเราขายเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์นะฮะผ่อนเพียงแค่ เก้าพันหกร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดเท่านั้นยังไม่พอครับฟรีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับหนึ่งปีนะรถสวยแบบนี้นะครับราคาเรียกว่าสุดพิเศษแบบนี้นะครับใครที่สนใจติดต่อเรามาได้ทุกช่องทางนะครับผมไม่รีบไม่ได้แล้วครับขอบคุณมากครับ